ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่กับรายการ Soul Channel นะครับก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดเกม Theft Auto San Andreas ใน Android ครับในโทรศัพท์นะครับ ก็อย่างแรกก็เข้าไปใน YouTube นะครับ เขียนว่า mobogenie นะครับ mobogenie เนี่ย mobogenie.apk นะครับ ก็เข้าไปค้นหาไปนะครับ ก็เลื่อนลงมาดูนะก็เข้าไปดูเรื่อยๆนะครับ อันไหนโหลดได้ก็โหลดไปเลยนะครับ เนี่ยอันนี้น่าจะโหลดได้ก็เข้าไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าๆก็กดโหลดไปเลยนะครับ โหลดไป ครับก็เนี่ย รอเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งวิธีนี้ ง่ายมากๆครับไม่ต้องโหลดเป็นบิตหรืออะไรเลย โหลดเสร็จรอมันแตกไฟล์ติดตั้งแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ มาพร้อมไฟล์ OBB แล้วก็ Data นะครับ ก็เข้าไปเลยติดตั้งนะครับ ตัดไป ติดตั้งนะครับ รอมันติดตั้งสักครู่นะครับ ติดตั้งช้าว่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไปเลยนะครับ
ทีมนะครับก็ใช้นะไหวพริบในการแก้ปัญหาโดยการนำส้มนะครับใส่น้ำผึ้งที่เรานำมาวันนี้เนี่ยไปใช้ในแบบที่แตกต่างกันออกไป
แล้วสักครู่ ออกไปก่อน
แต่เดี๋ยวต้องมาดูกันว่ารสชาติของใครนะครับ
เลื่อนมานะครับ
จะจัดจ้านและถูกใจคณะกรรมการของเรามากกว่ากัน
โมโบกินี่นะครับ
ครับตอนนี้กลับมาตามเชฟอ้อยนะครับเชฟผู้ท้าชิงนะครับวันนี้ใช้ มีถั่วลันเตามีปลาหมึกนะฮะ นะครับความหมายครับอย่างนี้ก่อนเลยปลาหมึกที่เชฟอ้อยกำลังทำกันอยู่
สักครู่นะครับ
เหมือนเหลือกินเหลือใช้เหมือนปลาเลย
ไว้แล้วก็เลื่อนไปนะครับ
ท้าชิงนะฮะได้ใช้ปลาหมึกแห้งนะครับที่แช่
ก็เขียนว่า
นะครับแล้วก็ไปผัดด้วยหมูนะฮะผสมกับ
ค้นหาเขียนว่า GTA อย่างเดียวเลย
แล้วก็เซลเลอรี่นะฮะเพื่อทำเป็นผัดหมึกโอชาในเมนูปลาหมึก แซ่ซ้องสรรเสริญแล้วครับ
รอสักครู่นะครับ
วันนี้นะครับเป็นการแข่งขันผลิตกำลัง
ก็นี่เลยครับอันแรกครับ
นะครับกับการกลับมา
Grand Theft Auto San Andreas ครับอันที่ 1.8 GB ครับก็กดดาวน์โหลดไปเลย
นะครับบน Kitchen Stadium แห่งนี้เพราะว่าพลาดพลั้ง
ก็แค่นี้นะครับ คราวนี้พวกคุณก็รอเสร็จนะครับก็รอติดตั้งอะไรเสร็จก็เล่นได้เลยนะครับ ก็มีปัญหาอะไรก็ทักแชทผมมาได้นะครับ
ครับตอนนี้กลับมาทาง
ก็เนี่ยก็รอไปครับ ก็